Wuthering Waves ครับ เป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่มาไม่นานกี่ชั่วโมง <laughs> ไม่แน่ใจนะครับนะ ก็เพิ่งเปิดมาเร็วๆนี้เองนะครับ ให้ได้เล่นกันนะครับนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามัน closed beta หรือว่า open beta นะครับแต่ก็ช่างนะครับ ก็ไปลองเล่นมาเลยครับนะ เริ่มกันด้วยฉากเปิดตัวที่สุดเท่ตามสไตล์ art จีนหรือ หนังจีนก็ได้มั้ง นะครับ เริ่มด้วยเราบางทีเนื้อเรื่องเราก็เป็นเทพมาเกิดใหม่ใช่ไหมอ่าเป็นเทพมาเกิดใหม่หรือว่าเทพโดนเทพถีบหัวส่งลงมาเกิดใหม่ อะไรประมาณนั้นก็คือคือกันนะอ่ะพอเข้าใจได้นะครับนะไม่ยากนะครับนะเมื่อถูกส่งมายังอีกโลกหนึ่งนะครับมา <laughs> ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมชอบชอบอย่างหนึ่งคือมันส่งมาอีกโลกเว้ยแล้วมันมันมันทำให้นึกถึงหนังเรื่องหนึ่งครับว่าที่มีฉากประมาณนี้เลยนะครับนะ เรื่องอ่า Pirates of the Caribbean นะมีฉากประมาณนี้เลยนะก็ฉากที่กัปตันแจ็คเราต้องกลับมาจากความตายใช่ไหมเออ นะครับฉากที่มัน อ่าเขาเรียกว่าไงครับ ฉากเรือที่เรือมันต้องกลับหัวอะไรอ่ะแบบนี้เลยนะครับมันออกมาตัวตัวละครเราก็กลับหัวแบบนั้นเลยนะครับนะ ก็ตามเนื้อเรื่องเราตื่นขึ้นมาอีกทีนะครับอาจจะเพราะว่าเราลงผิดท่าผิดทางหน่อยก็ ก็เลยสลบไปนะครับนะแต่สาระสำคัญเราไม่อยู่ที่ผมว่าอธิบายเนื้อเรื่องหรอกครับ มันคืออการไปกด gacha นั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวตรงนี้เราข้ามไปเลยกันนะ ส่วนในส่วน gacha นะครับเดี๋ยวผมจะย่อแบบสั้นๆเลยกันนะว่าได้อะไรมาเพราะมันก็ไม่มีอะไร ส่วนใหญ่ก็เป็นการเหมาตู้นะครับนะ เป็นตู้ beginner แบบตู้เริ่มต้นมันก็เหมาตู้อยู่แล้วนะครับนะใครโชคดีก็ออกเร็วหน่อยครับใครโชคไม่ดีก็ออกช้าเหมือนผมเนี่ยครับเนี่ย
Let me witness where this.
มาในส่วนที่ทีมที่ผมใช้นะครับนะก็ เดี๋ยวกดดูแบบนี้ก่อนนะครับนะ มี ตัวแจกฟรีครับ หยินหยาง <laughs> หยางหยางใช่ไหมอาจจะอ่านอ่านถูกเพราะกู ไม่รู้จักชื่อตัวเขาด้วยนะ อาจจะน้องหยางหยางใช่ไหม เรียกผิดก็ขออภัยด้วย ตัวนี้นะครับนะไม่มีอะไรมากก็นักดาบถ้าเขาแจกฟรีมาให้เราเล่นนะครับ skill เล่นง่าย นะครับแค่ เขาเรียกไงฟัน ฟันเก็บ stack แล้วก็มันจะมีท่า คือถ้าฟันครบ set move อะมันก็จะเก็บเกจด้านล่างหนึ่งหนึ่งเกจ นะครับนะถ้าฟันครบ move นะ หนึ่งสองสามสี่ อ่าจะได้เกจข้างล่างมา แต่ถ้าจะย่นเวลาก็ชาร์จฟันแล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ฟันกระโดดมันก็ที่เหลือก็ release มันออกมาครับแล้วคือปล่อยออกมาก็จะเป็นท่านี้ ก็จะใช้เกจทั้งหมด แค่นั้นเอง ท่าก็น่าจะประมาณนี้ นะครับนะคือเอามาเล่นแบบนี้ครับแล้วก็มี skill แบบนี้ ไม่แน่ใจว่าไอ้ท่าตัว E นี่มันดูดหรือเปล่านะแต่ก็ไม่รู้สึกว่ามันดูด <laughs> ใช้ไปนะครับ แล้วก็มี ulti ก็เป็นท่าวงกว้างครับนะ กดใช้แบบไม่ต้องคิดอะไรก็
Let the winds roar.
แบบนี้ แค่นั้นเอง นะครับว่า เสร็จแล้วตัวนี้ ตัวที่สองนะครับเป็นซานหัวซานหะหวานหานเรียกยากอย่าง นะครับนะ ก็ ตัวนี้ ยังไงดี ก็น่าเป็นสายเขาเรียกไงสายเอ่อ deep deep attack มัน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 เขียนโชว์อย่างเงี้ย มันเขียนโชว์ในแบบนี้นะ คือเป็น basic อ่า attack damage deepen deepen ไม่รู้คำว่า deepen แปลว่าอะไรด้วยนะ แต่ผมเรียกว่า deep ดีกว่าลึก ลึก เป็น damage แบบลึก ลึกจัดนะครับนะ ลึกยังไงก็วิธีการเล่นก็ไม่ยากครับ ก็เหมือนกับตัวแรกคล้ายๆกับตัวแรกเลย นะครับไม่ต่างกันเลย ไม่ต่างกับตัวแรกเท่าไหร่นัก แต่ว่ามีมีข้อแตกต่างนิดนึงคือ ปกติเวลาฟันเนี่ยครับแล้วก็ครบท่าคุณจะเห็นเกจด้านล่างใช่ไหมอ่าจะมีเกจด้านล่างสีฟ้าอยู่ นะครับนะ เกจนี้มีหน้าที่ในการปล่อยท่าพิเศษ ผมเรียกว่าท่าพิเศษกันนะครับ อ่า เห็นจะเห็นไหมว่าเกจมันจะสั้นจะยาวหรือสังเกตฟ้าฟ้าใต้ไอ้บนหลอดเลือดใต้ล่างๆอ่ะมันจะสั้นจะยาวมันมีระยะเวลากำหนด
You stay back.
ก็คือเวลาใช้ก็ อ่า โอ้โหโดนลุม <laughs> อ่าเกจหมดเวลาใช้เกจนี้ครับ คุณก็กดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับ ให้ทุงจังหวะเหมือนว่า perfect นะครับนะ ถ้าคุณนึกภาพไม่ออกก็ อ่าคุณให้เหมือนคุณพกเอ่อ อะไรอะตัวละครที่อยู่ในจูจิสึไกเซ็นอะไอตาลุงแว่นนานามิอะเออ
Not worth mentioning.
นามินานามิเคนโตะใช่ไหมถ้าผมจำชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะเนี่ยทรงเดียวกันเลยนะครับว่าคุณคุณจะใช้การโจมตี เนี่ยครับ <laughs> ให้ให้ให้โดนเส้นแบบมันจะมีมันจะมีเส้นเขาเรียกเส้นกำหนดอะแบบเกจจุด perfect อะเอ่อถึงจะใช้ท่านี้ได้นะครับ อะไรประมาณนั้น ยิ่งคุณใช้เอ่อ skill
I can keep going.
skill ที่นางมีก็คือตัวนี้ครับ นี่ก็จะปลดในน้ำแข็งมาแล้วก็มีผลด้วยนะครับ แล้วเราก็ชาร์จโจมตีให้มันโดน แต่ผมไม่แน่ใจว่าเวลาใช้ไปแล้วอ่ะมันจะไอ ไอน้ำแข็งเนี่ยมันน่าจะเพิ่ม damage ด้วยมั้งไม่งั้นมันจะทำมาทำไมอะนะเออมันมีทั้งไอ้นี่ด้วยแล้วก็ ulti ด้วย
Lotus pervade.
มันก็ทำเป็นคลื่นน้ำแข็งเราแค่กด อืมแล้วก็ระเบิดมันออกประมาณนี้นะ โดยหลักมันคงจะประมาณนี้แหละนะครับนะยิ่งเราออก skill
Frost bloom.
เท่าไหร่เกรดเอเกรด perfect เนี่ย perfect เอเจ็ดต่อสาม สามต่อเจ็ด <laughs> เหมือนเลยนะครับนะเหมือนหลุดมาจากจูจิสึไคเซ็นเลยนะครับนะ มันก็จะโผล่ขึ้น
My luck seems better with you around.
มานะ ครับยิ่งยิ่งใช้ skill มันก็ขยายขึ้นนะครับ ulti ด้วยก็นับนะมันก็จะขยายขึ้นการโจมตี คือมันจะทำยิ่งใช้อ่ะมันจะยิ่งทำให้เรากดง่ายแต่ถ้าใครไม่สนใจ perfect ในการกดอยู่แล้วนะ ก็ ไม่เป็นไรครับนะก็แค่จับจังหวะฝึกบ่อยๆก็ได้ได้แล้ว
Engrave.
ครับนะ จังหวะจังหวะเข้าก็จังหวะเข้าจากการเปลี่ยนตัวก็มีนะครับนะคือเวลาน้องจะโดดเข้ามาปุ๊บก็จะสร้างน้ำแข็งด้วยแล้วก็เกจไอ้นั้นก็จะขึ้นมาด้วยนะครับก็ขยายด้วยก็เหมือนเป็นตัวทำ
Speeding up.
damage เขาเรียกไงทำ damage ต่อจากน้อง หยางหยางเนี่ยนะครับนะ เสร็จแล้วแล้วก็เปลี่ยนตัวเข้ามามันก็จะใช้ skill ทำให้เกจมันใหญ่ขึ้นแล้วก็มีน้ำแข็งโผล่แล้วก็ใช้ท่านี้ปิด นะครับหรือจะฝาก skill หรือ ulti อะไรก็ช่างใช้ให้หมด
Change of perception.
ก็ได้นะครับนะแล้วแต่ อ่าประมาณนี้ หลักๆนี้ส่วนตัวที่สามชื่ออะไรวะ อ่า เวอริน่าใช่ไหมเวลิน่าอ่านผิดแน่เลยนะครับนะไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับก็เป็นตัว ห้าดาวนะครับนะห้าดาวเรียกว่าห้าดาวใช่ไหมก็ตัวทองอ่ะครับนะก็คือได้มาเพราะว่าเปิดกระชายครับนะเรียกว่าตู้การันตีที่มันให้มาแต่เริ่มนะแต่ก็ได้ตัว sup มาก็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 ดีมั้งผมก็ไม่คาดหวังอะไรที่จะได้มานะก็ตามตามคลิปที่ต้นคลิปมันนะ อ่าก็เป็นตัวฮิวครับฮิวง่ายๆเลยครับนะไม่ได้มีอะไรมากก็คือ อ่าน้องเนี่ยจะทำ damage นะครับมีหลอด เกจเอเกจข้างล่างเหมือนกันเนี่ย ใช้ skill E ในการเพิ่มเกจก็ได้หรือจะโจมตีครบห้าชุด อ่าครบห้าชุดก็จะเพิ่มเกจได้นะครับส่วนเกจนี่ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าไงฮะ อ่าเราก็แค่ใช้ skill นะครับสไลด์แบบเนี้ยกดค้างแล้วสไลด์ไปแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูให้โดนศัตรูเดี๋ยวเลือดมันก็จะเด้งเอง
Going against wind.
นะครับนะ เนี่ยก็ คือลองใช้ธรรมดาแหมเออไม่ต้องเด้งก็ได้
Roll for me.
<laughs> ไม่ไม่ต้องโดน damage ศัตรูก็ได้นะครับคือมันก็ฮิวนะครับมาฮิวตัวที่น่าจะฮิวหมูเลยมั้งแค่เรากดแบบ มี stack
Photosynthesis.
แล้วก็ ไล่ไปไหลไปแค่นั้นเอง ก็จะได้แล้ว นะครับ ก็ทีมก็อธิบายประมาณนี้มั้ง ก็ตัว sup ก็แค่ออกมาฮิวเลือดนะครับนะ อาวุธที่ใช้ก็เมื่อ intro skill เหมือนสลับตัวเข้ามาเพิ่ม Attack กับ อ่า เอช พี สิบห้า วิ นะครับนะ ประมาณนี้เองไม่มีอะไรมาก อ่าตัว ซันหัวก็ใช้ <laughs> ของที่มันมีให้ของ gacha ครับเอามาผสมใช้ก็คือ Resonance ไอ้ท่า Resonance Liberation เนี่ย จะเพิ่ม เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอฟเฟกต์นี้ทำงานหนึ่งครั้งทุกๆยี่สิบวิแต่ปกติน้องก็ไม่ค่อยออกมาครับออกมาแค่เฉพาะใช้ท่าแบบต่อ combo เวลาไอ้ท่าไอ้ Energy เต็มอะไรเต็มก็ลงมาสาดสาดเพื่อเร่ง damage แล้วก็กลับไปใช้ตัวแรกเหมือนเดิม <laughs> มีประมาณนี้ นะครับก็เนี่ยปั๊บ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 ฟันปล่อยท่าอะไรตัวนี้เสร็จก็ตัวนี้โผล่มากด E
Frost bloom.
กด R แล้วก็ปล่อยท่าให้หมด ระเบิดให้หมดระเบิด stack น้ำแข็งให้หมดเลย ก็ลงลงมาก็จะมีท่าน้ำแข็งหนึ่งอันตอนตอนเปิดตัวหนึ่งอันกดตัว E เปิดอีกหนึ่งอันเป็นน้ำแข็งสองอันแล้วก็กดตัว I ก็เพิ่มน้ำแข็งเป็นสามอันแล้วก็ระเบิดทีเดียวให้หมดแค่นั้นเองครับ ก็ประมาณนี้ส่วน sup ก็แน่นอนมาเป็น sup ฮิวเลือดในสถานการณ์ ที่จำเป็นนะครับนะ ก็ ข้อเสียทีมก็คือถ้า หลบไม่เก่ง <laughs> ผมหลบไม่ค่อยเก่งก็จะโดนบ่อยนะครับนะแล้วก็ถ้าไม่แม่นไม่แม่นท่าของน้องนี่ก็ ฟรีเหมือนกันนะ ก็อาจจะเป็น ข้อเสียเปรียบนะครับตรงนี้อะมั้งนะ คือเล่นเล่นเล่นแบบนี้ต้องมีสตินิดนึงนะ <laughs> แค่นั้นเองนะครับครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกท่านคงชอบนะก็กับผม MidtionG ครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ชอบกดไลค์ subscribe นะครับเดี๋ยวลืมแต่สุขภาพนะครับทำไมลายมือสะอาดผิวปากสุภาพเวลาไปใช้ช่วงนี้อากาศ ไม่ร้อนนะมีฝนบ้างนะครับนะแต่ว่ามันก็ปรับเปลี่ยนบ่อยปรับเปลี่ยนบ่อยนะแปรเปลี่ยนเขาเรียกไง ปรับตัวไม่ทันก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยครับนะกับผม MidtionG ครับกราบสวัสดีครับ
Speeding up. Stay behind me.
Let me be your blade.
Tempest!
Leave it to me. Ah. Photosynthesis. Huh? Ha. Hmm. Hmm. Let me be your blade.
Don't worry.
Stay behind me. Lotus pervade. A change of perception.
Let me be your blade. Synchronization. Shake the shakeless. Tempest.
Stay behind me.
I can't take it.
Stay behind me. Let frigid depths.
Let me be your blade. Tempest.
Stay behind me.
Let me be your blade. Hi.
Stay behind me. Shackles be gone. A change of perception.
You're so